คุณผู้ชมยังอยู่กับ Giffarine Channel ในรายการ GIFF Story ครับ ช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวคุณภาพ Giffarine ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมครับ ไปร่วมรับชมเรื่องราวดีๆ ของคุณวิชิตบุญเพ็งครับ ผู้บริหารที่เกิดมาด้วยฐานะยากจน ทำงานเลี้ยงตัวเองตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีครับ ขายของได้วันละ สิบ บาท เพื่อต้องการจะเรียนหนังสือครับ อาศัยอยู่ที่วัดจนจบปริญญารายได้ตอนนั้นที่ทำงานไม่มากมายอะไรครับ ก็เลยไปขายก๋วยเตี๋ยวเสริมรายได้ที่มีอยู่ และก๋วยเตี๋ยวที่พลิกชีวิตคุณวิชิต จะเป็นเรื่องราวอย่างไร คุณผู้ชม ติดตามและรับชมกับแบ่งปันข้อคิดดีๆ พร้อมๆกันครับ
ทุกวันนี้ ผมยังคิดว่า ผมฝันไปหรือเปล่า จากเด็กชายตัวเล็กๆที่ออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ด ทำงานหาเลี้ยงตัวเองด้วยรายได้วันละสิบบาท ทำงานหลังเลิกเรียน ต้องอาศัยอยู่ที่วัด ฮึดสู้ชะตาชีวิตตัวเองจนเรียนจบปริญญา ได้เป็นครูและมีโอกาสได้พบจุดพลิกของชีวิตที่คุณสมบูรณ์หยิบยื่นให้ตอนผมขายก๋วยเตี๋ยวหลังเลิกสอน จากคนที่ไม่รู้จักธุรกิจนี้แม้แต่น้อย พอมีแม่ทีมที่เอาใจใส่ คอยช่วยเหลือดูแล เป็นแม่แบบให้ ลูกทีมที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นทุนเดิมอย่างผมก็พร้อมลุยเต็มที่ ถึงแม้ว่าลึกๆแล้วก็กลัวจนมือสั่นก็ตาม เดือนแรกของการก้าวสู่ธุรกิจ Giffarine ผมมีรายได้หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ เพียงแค่หกเดือนผมมีรายได้เพิ่มเป็น สามหมื่นสามพัน บาท ผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าครูที่เคยมีเงินเดือน ห้าพัน กว่าบาทจะมีวันนี้ได้ แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะหลังจากนั้นผมก็มีรายได้หลักแสนและก้าวสู่รายได้ สามแสน ผมทำได้แบบไม่ได้ฝันก็เพราะผมทำธุรกิจนี้ด้วยวิสัยทัศน์ของเจ้าของกิจการ ภายใต้ความเชื่อที่ว่าเราทำได้คุณทำได้ โชคชะตาก็นำพาผมไปพบกับคุณโอราสวรรค์ สาวแบงค์ที่ทำงานอยู่ธนาคารการค้าต่างประเทศลาว พร้อมควบตำแหน่งอาจารย์คณะอักษรศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวด้วย เธอทั้งสวย น่ารัก และรักกิฟฟารีนเหมือนผม เราเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกัน จนเราสำเร็จก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแกรนด์พาราไดซ์
สวัสดีครับคุณวิชิตมาถึงแล้วเหรอครับ เชิญเข้ามาได้เลยครับจอดรถหน้าบ้านเลย ครับผม
คุณแดงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชิตครับ
งานของเรานะครับง่ายๆนะครับ คุณนิรันดร์คุณหนูแดงครับ เอ่อเราเองต้องสวมวิญญาณการเป็นเจ้าของกิจการนะครับ แล้วงานของเราคือการสร้างเครือข่ายของนักธุรกิจครับ ให้ประสบความสำเร็จเหมือนเรานี่ครับ อันนี้เป็นเอกสารในการสมัครนะครับไหนคุณจะก็ประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับนะครับคุณนิรันดร์เมื่อเราได้รับตำแหน่งแล้ว
ขอบคุณครับเช่นเดียวกัน
ผมก็ยังมุ่งหน้าทำงานเก่ากับคนใหม่ และทำงานใหม่กับคนเก่าอยู่ตลอด เพราะนี่คือการบริหารจัดการกิจการขนาดใหญ่เพื่อขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น โดยต้องไม่ลืมงานพื้นฐาน อย่างการเปิดใจผู้มุ่งหวัง งานฝึกการสร้างผู้นำ และงานรักษาองค์กรหรือเครือข่าย
เขาเรียกว่า ชาชาเขียว อี จี ซี จี นะครับ มันมีฤทธิ์ เกี่ยวกับ ลดลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ ช่วย
พี่ช่วยไหมครับน้อง อ่าเก่งมากนะครับปรบมือให้คุณนฤทธิ์หน่อยครับ เก่งมากๆเลย เก่งมากเลยนะครับนะอันนี้เป็นชาเขียวนะครับ ซึ่งมีสองแบบนะครับ อี จี ซี จี นะครับแบบธรรมดาและ อี จี ซี แบบ Max นะครับ สามารถป้องกันมะเร็งได้เกือบทุกชนิดเลยขยายงานมาก่อนนะครับ โอ้น้องครับครับเต็มที่นะครับ เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับน้อง น้อง คุณนฤทธิ์ครับ ผมก็เคยมือสั่นเหมือนคุณครับ หัวใจแทบระเบิดออกมาข้างนอกเลยนะครับ ทุกครั้งที่ต้อง present สินค้ากับคนที่ไม่รู้จัก แต่เราต้องก้าวต่อไปครับ เราต้องเชื่อมั่น ว่าบริษัทของเรามีความมั่นคง บริษัทของเราจริงใจกับนักธุรกิจกิฟฟารีนทุกคน และบริษัทของเราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพกับคนทุกกลุ่มครับ
อะไรทำให้พี่วิชิตมั่นใจว่าทำงานนี้ได้ครับ
Believe ครับ ถ้าเรามีความเชื่อที่มากพอ เราจะ action ทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จครับ แต่ถ้าเราทำบางอย่างไม่ประสบความสำเร็จ แสดงความเชื่อของเราไม่มากพอครับ ผมเชื่อครับ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับ
ผมทำได้ครับ
ทุกวันนี้ผมรู้จักกับคำว่า อิสรภาพทั้งการเงินและเวลาอย่างแท้จริง ได้ท่องเที่ยวมาแล้วค่อนโลก มีเกียรติยศ ชื่อเสียง มีรายได้มากมายไม่มีวันหมด และที่สำคัญ กิฟฟารีนทำให้ผมมีครอบครัวที่อบอุ่น ภรรยาที่น่ารัก กับลูกที่กำลังซนอีกสองคน สิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุด คือการได้มอบโอกาสแห่งความสำเร็จให้กับเพื่อนสมาชิก และต้องแอบยิ้มทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มที่มีความสุขของเขาและครอบครัวตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา ผมคิดว่ายิ่งกว่าชนะคนทั้งโลกคือการชนะใจตนเอง วันนี้เราทั้งสองมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้หลักแสนต่อเดือน มีความมั่นคงในชีวิต มีทุนการศึกษาไว้ดูแลลูกทั้งสองของเรา เรามีบ้านหลังใหม่ มีรถยนต์คันใหม่ มีโอกาสเดินทางหาประสบการณ์รอบโลก และมีโอกาสตอบแทนสังคม โดยจัดกองทุนการศึกษาพูดเพื่อน้อง เราจะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อครอบครัวของนักธุรกิจกิฟฟารีน เพื่อสังคมที่แข็งแรง เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไป
ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ายิ่งถ้าเรามุ่งมั่นอดทน ไม่หวั่นต่ออุปสรรคในชีวิตเหมือนเช่นคุณวิชิตบุญเพ็ง ทุกความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกลครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ แล้วเราจะกลับมาชมเรื่องราวดีๆกันต่อใน GIFF Story ครับ